สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมศรีศักดิ์จามรมาน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไอทีวันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่า Cybercrime นะครับ สำหรับคำว่า Cyber นะครับราชบัณฑิตสถานท่านไม่แปลนะครับ ท่านใช้ทับศัพท์ว่า Cyber ส่วน Crime นะครับก็เป็นอาชญากรรม เพราะฉะนั้น Cybercrime ก็เป็นอาชญากรรมไซเบอร์ ชาวบ้านก็อาจจะเรียกว่าอาชญากรรมอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ อาชญากรรมไซเบอร์นะครับ อาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นอาชญากรรมคอมพิวเตอร์หรือ computer crime หรืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ อาชญากรรมอินเทอร์เน็ตก็เป็น internet crime ก็ได้นะครับ อาชญากรรมไซเบอร์นะครับก็คือการแสวงหาประโยชน์ให้กับตนโดยมิชอบ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับอยากได้ผลประโยชน์อะไรนะครับ เช่นไปแก้ไขปรับปรุงข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ ทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานผิดพลาด อาจจะกล่าวได้ว่าอาชญากรรมไซเบอร์นะครับไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพียงเพื่อต้องการเรียกร้องความสนใจจากผู้ใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ แต่อาจจะต้องการผลประโยชน์อื่นๆ อาทิ เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลสำคัญทางการเงิน โดยปลอมแปลงอีเมลว่ามาจากองค์กรธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็นำข้อมูลไปใช้ให้เจ้าคนที่ขโมยไปใช้เนี่ยนะครับ ขโมยข้อมูลไปใช้เนี่ยได้ทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะครับ อาชญากรรมไซเบอร์นะครับอาจแบ่งออกเป็นตัวอย่างนะครับ อันที่ 1 สแปม อันที่ 2 การหลอกลวง อันที่ 3 ลามกอนาจารอันที่ 4 ล่วงละเมิด อันที่ 5 ก่อการร้าย อันที่ 5 สงครามนะครับ มาดูสแปมนะครับ ก็คือการส่งข้อความที่ผู้รับไม่ได้ร้องขอผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เช่นผ่านอีเมล มีอยู่ระยะหนึ่งที่สแปมในอีเมลนะครับ มีสูงถึงร้อยละ 80-90 ตอนนี้ก็ลดลงเหลือร้อยละ 60-70 นะครับ อย่างผมเองได้รับอีเมลวันละ 500 ฉบับเนี่ยนะครับ ก็อาจจะ300 400เนี่ยนะครับ เป็นสแปมต้องลบทิ้งเขาส่งมาโฆษณาเฉยๆนะครับ ผู้ส่งสแปมส่วนใหญ่นะครับต้องการโฆษณาสินค้า แล้วก็ผู้รับก็รำคาญใจเสียเวลาไปนั่งลบนะครับ สแปมก็อาจจะมาจากข้อความแบบทันทีทันใดมาจากกลุ่มข่าวมาจากบล็อกมาจาก โฆษณาย่อยออนไลน์ มาจากเว็บสืบค้นข้อมูล มาจากเว็บเครือข่ายสังคม มาจากการแบ่งปันแฟ้มข้อมูลนะครับ ทีนี้มาดูอันที่2นะครับการหลอกลวงหรือภาษาอังกฤษใช้ว่า fraud หรือกลโกงทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ก็เช่นหลอกลวงผู้อื่นให้ ยอมให้คนที่ไปหลอกลวงนะครับ ได้ใช้บัตรเครดิตโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็ได้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตโดยการหลอกลวงนะครับ การใช้บัตรเครดิตโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือ computer card fraud นะครับอาจจะเรียกว่าเป็น phishing ก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูแบบที่ 3 นะครับ เนื้อหาลามกอนาจารเช่น ภาพโป๊เปลือย ภาพการร่วมเพศ วิดีโอลามกเป็นต้นนะครับ ทีนี้การล่วงละเมิดนะครับกันนี้ก็เป็น harassment เช่น การล่วงละเมิดทางเพศ การล่วงละเมิดทางเทคโนโลยีนะครับ การล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเป็นตัวล่อนะครับ ไม่ใช่ล่วงละเมิดทางเพศกันทาง อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตหลอกลวงให้ไปพบอะไรทำนองนั้นเนี่ยนะครับ การล่วงละเมิดทางเพศนะครับ เป็นการเข้าไปเกี่ยวข้องในกิจกรรมทางเพศ โดยที่เหยื่อไม่เต็มใจนะครับ การล่วงละเมิดทางเทคโนโลยีนะครับ ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีเข้าไปล่วงละเมิดต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูการก่อการร้ายไซเบอร์ cyber terrorism เนี่ยนะครับ ก็คือการสร้างกระแสให้เกิดเรื่องราวใหญ่โต โดยใช้คอมพิวเตอร์หรือเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เป็นตัวแพร่กระจาย เช่น ส่งไวรัสคอมพิวเตอร์ไปโจมตี ส่งพวกมาแวร์ต่างๆ เป็นต้นนะครับ สงครามไซเบอร์นะครับ ตอนนี้อเมริกาประเทศใหญ่ ๆ ต่างๆ ตั้งกองพลสงครามไซเบอร์ขึ้น ทำซอฟต์แวร์ต่างๆ เพื่อโจมตีและปกป้องการโจมตีนะครับ วันนี้เราก็ทราบความหมายของคำว่า Cybercrime หรืออาชญากรรมไซเบอร์กันแล้วนะครับ พบกับผมศรีศักดิ์จามรมานในรายการภาษาไอทีวันละคำได้ใหม่ ในวันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ